โค้ชเจนะครับในช่วงตลาดลอนดอนนะครับหรือว่า London Session นะครับวันนี้วางแผนกันนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่คะแนนเสียงนะครับก็ยังเทไปเทมาอยู่นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะครับในส่วนของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะได้มากกว่าในตอนนี้นะครับทีนี้ นะครับเมื่อพิจารณาจากเรื่องของปัจจัยข่าวนะครับทั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับในในตอนนี้ด้วยเนี่ยนะครับนะแนวโน้มที่ทรัมป์จะได้เป็นมีค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลบวกกับตัวกราฟราคาทองคำนะครับอย่างอย่างในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า อันนั้นก็จะเป็นในฝั่งของตัวข่าวนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับส่วนปัจจุบันนะครับถ้าเทียบในมุมของตัวทางด้านของกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองนะครับเบื้องต้นตอนนี้นะครับผมจะให้เทียบกันดูระหว่างกราฟเทคนิคแล้วก็ในมุมของตัว Fundamental นะครับสำหรับตัวกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับให้เพื่อนดูก่อนนะหนึ่งก็คือตัวกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในมุมของ up trend นะครับสังเกตดูนะครับมีการย่อปรับฐานบริเวณเส้นเทรนขาขึ้น นะครับนะเป็นระยะระยะเห็นไหมครับตรงนี้เราเรียกว่าแนวปรับฐานนะครับแนวเส้นเทรนขาขึ้นนะครับทีนี้ นะครับในตอนนี้เนี่ยตอนนี้ราคาทองเป็นยังไงมีการย่อตัวลงมาใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ถึงบริเวณแนวเส้นเทรนขาขึ้นหรือว่ายังไม่ถึงบริเวณจุดปรับฐานของตัวกราฟราคาทองนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยจุดที่ผมแล้วก็เทรดเดอร์หลายคนรอก็คือบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวตามจิตวิทยาสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับแผนเทรดของเรานะครับนะฮะเบื้องต้นเลยก็คือรอหาจังหวะเข้าซื้อตามแนวเส้นเทรนขาขึ้นหรือตามแนวเทรนขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กราฟยังลงมาไม่ถึงแนวเส้นเทรนเพราะฉะนั้น setup ของเราก็จะยังไม่มีหรือว่าจะยังไม่มีจังหวะในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าเอ้ยโค้ชเจมีจังหวะเข้ายังยังนะครับถึงแม้ว่านะครับเบื้องต้นเทรนหลักก็ยังเป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องของตัวปัจจัยข่าวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทรดพลีผลามไม่ได้นะครับนะนะครับทางด้านของตัวสถานะค่าเงินนะครับในตอนนี้เข้าสู่ช่วง London Session เนี่ยนะครับสกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดจะเป็นในฝั่งของตัวยูโรรองลงมาจะเป็น Japan ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์รวมถึงปอนด์ด้วยนะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยเรียกว่ายังคงทรงตัวอยู่นะครับยังไม่มีแนวโน้มหรือว่าทิศทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับส่วนแผนเทรดทองตอนนี้ระยะสั้นจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับมีแท่ง sell ลงมายาวๆอย่างเงี้ยแล้วมีแท่ง buy ขึ้นมาอีกนะครับอ่าจะเทรดยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็คือกราฟเนี่ยเรียกว่า break low ก่อนหน้าลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องรอดูว่าทันทีที่ยกขึ้นมา test บริเวณแนว breakout เนี่ยจะมี rejection เกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้ามีก็อาจจะหาจังหวะ S ได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนนะว่ามีไหมนะครับ เพราะบางทีเนี่ย อาจจะขึ้นมาที่เดิมก็ได้นะครับ บริเวณ สองพันสี่ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด นะนะครับ อาจจะเทลงมาแล้วก็ยกขึ้นไปเท่าเดิมก็ได้นะครับนะ ไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงนี้เพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยนะครับข่าวยังคงเทดึงไปดึงมาอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีเรื่องของความชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือเทรนหลักหรือว่าแนวโน้มหลักนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองเนี่ยนะครับ ตรงนี้ยังคงเป็น up trend หรือว่า ขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ในมุมของการที่เขาจะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย นะครับ ตรงนี้เนี่ยยังยังไม่มีความชัดเจนนะครับ จาก up trend เป็น down trend เนี่ยยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นตอนนี้โฟกัสไปที่การเทรดแล้วก็การเก็บกำไรในกรอบระยะสั้นกันก่อนนะครับ ส่วนระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับนะ ในฝั่งของตัวพันธบัตรแล้วก็ดอลลาร์ตอนนี้ถ้าเทียบกันนะครับ จะเห็นว่าพันธบัตรเองก็ปรับตัวขึ้นนะอ่าแล้วก็ในฝั่งของตัวดอลลาร์หรือว่าดัชนี dollar index เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ทองขึ้นดอลลาร์ขึ้นนะอ่าเห็นไหม ตอนนี้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้โหทองเขียวขึ้นมาเลยนะครับนะ เอช หนึ่ง เนี่ยนะครับตอนนี้ทองขึ้นแล้วอ่าดอลลาร์ขึ้นพันธบัตรขึ้นขึ้นทุกตัวเลยนะครับ จะเห็นว่า นะครับ flow ของเงินเนี่ยแม้กระทั่งบิตคอยน์เนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันนะอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะมองในมุมของเรื่องของกราฟเนี่ยความชัดเจนผมมองว่า ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะส่วนหนึ่งนักลงทุนเองก็รอดูเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาด้วยนะครับว่าใครจะได้เป็นนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยโฟกัสเทรดเก็งกำไรแค่ในกรอบก็พอเพราะว่า ทุกคนเนี่ยต่างก็รอดูเรื่องของความชัดเจนทั้งนั้นนะครับแต่ให้รู้ว่าเบื้องต้นเทรนหลักเขาเป็น up trend นะไม่ใช่ down trend นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดเนี่ยก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่การหาจังหวะย่อและ buy เป็นหลักนะครับส่วนไม้ sell เนี่ยอาจจะ stop loss สั้นหรือว่ารีบเข้ารีบออกเป็นหลักนะครับส่วนภาพรวมตอนนี้นะครับเบื้องต้นกรอบที่ผมจะหาจังหวะเข้า buy เนี่ยนะครับนะกรอบที่ผมจะหาจังหวะเข้า buy ก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับส่วนกรอบที่ผมจะวางแผน sell ในช่วงบ่ายไปถึงช่วงเย็น ยู เอส Session นะครับไม้ที่ผมจะ sell ผมจะดูบริเวณ สองเจ็ดสองห้า ถึง สองเจ็ดสามสาม นะครับถ้ามี price action sell ในกรอบ เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม สิบห้า เนี่ยค่อยวางแผน sell กันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่มีก็อาจจะอาจจะยังไม่ได้วางแผน sell นะครับอาจจะต้องรอดูกันก่อนว่านะครับความชัดเจนเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะเบื้องต้นเลยก็คือเราจะยังไม่ หาจังหวะเทรดณตอนนี้อาจจะต้องรอดูตามกรอบนะครับที่เขา break out ลงมาว่าจะมี price action กลับตัวไหมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ นะครับทับมือรอก่อนนะฮะทับมือรอไปก่อนว่าจะเข้า setup ของเราเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นกรอบที่ผมจะ sell ถ้ามีเนี่ย price action sell ก็คือ สองเจ็ดสามสาม สองเจ็ดสองห้า นะครับตรงนี้นะฮะสอง สองราคานะส่วนถ้ายังไม่มีก็จะยังไม่เข้า sell นะครับ price action sell ผมจะดู เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เป็นหลักเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ตามอยู่หรือว่าดูอยู่ในตอนนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยรอดูกันก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้าเทรดนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยกราฟยังดึงไปดึงมาอยู่อาจจะแกว่งขึ้นแรงแกว่งลงแรงนะครับเคลียร์ stop loss เรานะครับไปไปมาอาจจะขาดทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นกำไรที่เราทำได้ในวันนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยรักษากำไรก่อนกำไรไว้ก่อนนะครับหรือว่าอาจจะถอนกำไรบางส่วนออกมา ด้วยก็ดีนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี setup นะครับรอเรื่องของความชัดเจนนะครับ test สองเจ็ดสองห้าหรือสองเจ็ดสามสามแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องรอดูนะครับอ่านะครับส่วน Signal Trade ถ้ามีจังหวะก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ใจร่มๆทับมือกันก่อนนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วเจอกันนะครับในช่วงเย็นกับผมโค้ชเจคุณเจนครับ